สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม มื้อนี้มีเมนูแซ่บๆอีสานบ้านเฮาครับ อีปูนาพี่น้อง ตาหน่อยนึ่งไว้แล้ว กลนแล้วก็มาล้างทำความสะอาดแล้วก็มานึ่งไว้ครับผมได้ซ้ำนี่แล้วพี่น้อง อืม ได้ซ้ำนี่ครับผม นี่สิอ่อมเด้อพี่น้องอ่อมหมดตัวนี่ละ อ่อมใส่ผักชีลาว ต้นหอมผักกวางตุ้งครับผมแล้วก็ผักอีตูครับผม ไป ไปเบิ่งวิธีการอ่อมกันเลยครับ ตาหน่อยก็ตำเครื่องเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องก็มีตะไคร้กระเทียมหอมหอมแดงหอมแดงครับแล้วก็พริกนี่ตำแล้วก็ข้างน้ำไปเลยน้ำพอเอาเจาะเด้อพี่น้อง เฮาก็เอาอีปูที่หนึ่งเฮานึ่งแล้วครับผมลงไปครับ โอ้เดี๋ยวมี เศษ ขนาดล้างดีแล้วก็ยังมีเศษหญ้าอยู่ <laughs> บ่เป็นหยังครับผมอืม อ๋อไว้ครับผมอีปูเฮานึ่งสุกแล้วก็อ๋อไว้ให้มันร้อนแป๊บหนึ่งเด้อ เห็นบ่อีปูมันๆ อ่ะ เฮาก็มาปรุงรสพี่น้อง เฮาใส่น้ำปลาร้าครับผมน้ำปลาร้าใส่ กะเอาพี่น้องพี่น้องมักนัวหลายก็ใส่ พอดีของความชอบของพี่น้องอันนี้ก็ใส่ผงนัวลงไปครับผม ใส่ผงนัว ใส่รสดีนิดหน่อยครับผม นัวๆหอมๆ กลมกล่อมเนาะพี่น้องเนาะอีปูนาบ้านเฮามันๆหน้านี่ครับผม หน้าเกี่ยวข้าวออกแล้วหน้าหนาวสิเข้าหน้าร้อนนี่อีปูมันขนาดแล้วพี่น้อง ผู้ใดมีกำลังกลหลายก็ หูมันก็เริ่มสิเลิกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อืม คันซั้นหาเก็บเอาก็ได้พี่น้องยามเขาเจ้าสาหลุมสาสางครับผมเก็บเอา ก็พอได้กินอยู่ ที่มันอยู่ในหลุมแหม เก็บเอาก็ มันคือกันครับผมแต่ว่าถ้ากลมันสิมีน้ำมันหลายกว่า อาปรุงได้รสชาติที่นุ่มนวลละมุนละไมของเจ้าของแล้วก็ ใส่ผักครับผม ผักเฮาก็สิมีผักชีลาวผักอีตูเด้อพี่น้องผักอีตูบ่ต้องเด็ดก้านออกเด้อพี่น้อง ใส่ฮอดก้านมันโลดมันจั่งหอมครับผมดับกลิ่นคาวของอีปูได้ครับผม นี่ เอา นี่เห็นบ่ นี่ครับ การอ่อมอีปูบ้านเฮาง่ายๆพี่น้อง พี่น้องทางเมืองนอกเมืองนาอยากกินอ่อมอีปูก็อดสาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ก็ซื้ออีปูทะเลมาอ่อมมึงก็ได้พี่น้อง ก็สิแซ่บคือกันนี่ล่ะเนาะ มันแฮงหลายอีปูทะเล คนอยู่ ทะเลก็อยากกิน อาหารอีสาน คนอยู่อีสานก็อยากกินอาหารทะเลเนาะ เออ มันมาพอดีก็เติมน้ำปลานิดนึงครับ อืม นี่ครับ เรียบร้อย อ่อมหอยบ้านนา พร้อมเสิร์ฟ ทำง่ายๆครับ รับประทานแบบกลมกล่อมมากๆเลยนะครับ
เจ้าเฮ็ด
ฮะ
มันบ่คือเจ้าเฮ็ด
บ่เป็ดคือยังไงปรุงรสเดียวกัน อืม
ใช่หยังอีก
ว้ายกลมกล่อมขนาด
ใช่หยังอีกบ่
อืมพอแล้ว อืม
ไปกินข้าวก่อน
ให้แพ่ว่าปรุงแพ่ว่าว่า
บ่มั่นใจ มันบ่คือมันบ่แซ่บคือตาหน่อยเฮ็ด
อืม อุ้ยนี่กลมกล่อมมากๆเลยแม่
ไปกินข้าวก่อน
เอ้ย กินจนสิอิ่ม ข่อยจนอิ่ม
ตาหน่อยบ่ได้กดกล้อง
ข่อยอิ่มแล้วพี่น้อง ไปเมืองกล้องเอาข่อยบ่ได้ถ่ายพูดน่ะ แต่ว่าก็สิอิ่มล่ะ
ข่อยเว้าผู้เดียวจนว่า
เออ
หลายรอบแล้วเด้ที่เป็นแบบนี้
โอ้ยแซ่บๆเนี่ย มึงจะวิธีการออมกับพ่อดอก ลืมกดกล้อง หิวข้าวหลาย สิกินให้มึงไหมก็ อิ่ม
มึงใช่หรอ
แกแกมึงมั่นเนี่ยแม่
ข่อยกินอยู่ว่า
พุ่นน่ะสดน้ำ น้ำนัวพุ่นน่ะ โอ้ เช่งเลยแพ้ว่าว่าเช่งเลยอยากให้พี่น้องกินน้ำ <laughs> อิ่มข่อยอิ่ม ข่อยหิวพุ่นน่ะ ดูดจวบจวบ ลืมกดกล่อง
ข่อยก็โม้อยู่ผู้เดียวซั่น
เออ กินบักยางเมามั่ง กินอีกบ่ได้
แซ่บ
เออตำเครื่องหอม เบิ่งนี่ล่ะจานใหญ่ๆอ่ะ
ดีว่าแต่ข่อยบ่ทันได้อิ่ม
อืม พูดบีไหม เจ๊ออกจำ ตัวหน่อยกัดกินเบิดตัว เขียวดีแค่ว่าดูจวบจวบอยู่ เอาตัวแม่ไหมแม่มันจะมีมัน
ดีว่าอั่น
เออตัวผู้ยังตัวผู้
ถ้าแม่นกินเบิดแล้วจักสิไทยอิหยังอีกอะ
อืม
พู้นน่ะพี่น้องจ๋า
โอ้ยนะเห็นป่ะเราเอาคำเขาลง คำเขาตุ้ยแต่บ้านเรากินเขาอิ่มแล้ว <laughs> โอ้ย แย่เลย พี่น้องเลยบ่ได้ เสียบน้ำ ใส่ผักชีลาวหอม
อืมเป็นแม่นสูหลายเนาะ
อืม เอาวะ ลืมกดกล่องเลยแม่ โอ้ยดีจ้ะ เจ้าเมืองก่อนมาครับขอยบ่ทันอิ่มเลย แต่ว่าก็เต็มเหนียงเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นกินเล่น <laughs> กินเล่น
เสียดาย
เอ้ยเกือบไปใส่ละแค่กินเล่นเนี่ย
ไปเบิ่งแหน่กดบ่
กดอยู่ กดอ่ะเห็นป่ะเอาเล็บขูดเอา
แซ่บพี่น้อง อีปูอีปูมันมันมันก็เลยแซ่บ
โอ้ย
ถ้าอีปูบ่มันมันก็บ่แซ่บดอก
ถ้าเขียวดีๆยำกินได้เมื่อตัวนะแม่เนาะ
จ้ะ
กรอบกรอบเลย ออมใส่เครื่องถึงมันหอม แปลว่าจังว่าคือเผ็ดแถวๆว่าท่าน บ่เผ็ดได้พอแม่ อาหารอาหารปลามันต้องออกรสจัดนิดนึงแหม อันนี้ก็เป็นอาหารปลาเด้อืม
พอมึงมันหุงโอ๊ยโอ๊ย
นี่หยัง
หุงข้าวตะเวนแหน่เด้อ
เป็นหยัง
ลูกกลับมาอืมเมื่อวานนี้กินเบิดต้องมาถ้วยหนึ่ง
ลูกหิวครับเด้ เออเดี๋ยวบ่ายสามก็นี่หุงแล้วล่ะ
อุ้ยบ่ายสามหุงบ่ได้ดอกบ่ต้องหุงบ่ายสองครึ่ง
เออบ่ายสองครึ่ง เนาะเพิ่นอิ่มแล้วพี่น้องจำน้ำเล่นซื่อๆดอก ไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ